สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทาง รัฐบาลไทยสายด่วนสายด่วนก่อนเที่ยงนะคะ สายด่วนก่อนเที่ยงให้ไว้นะคะ ด่วนๆที่สุดเอาสรุปของแอดประเสริฐแอดประเสริฐให้ไว้สี่เจ็ดห้าและเก้าห้า สี่เจ็ดห้าและเก้าห้าเอาชอบลองไปลุ้นดูนะคะ สายด่วนก่อนเที่ยงนะคะ แอดลงให้เอามาดูตัวเลขประมูล เลขประมูลสองตัวนะคะ เลขประมูลสองตัวที่ให้ไว้จะเป็นชุดไหน เพราะว่าแอดไม่ได้ลงให้แอดเขียนให้นะคะ ให้ดูเบื้องต้นว่าชุดไหนตัวนะคะจะเป็นชุดนี้นะคะสองตัวอ้าวของใหม่จะเป็นตัวเลขอะไรมาดูกันเลยนะคะ แอดเขียนให้ของใหม่เลขประมูลตืดๆชอบไหมคะแปดสี่หางเดียวเท่านั้น ชอบก็ไปลองลุ้นดูไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นเองเอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ไม่ชอบคือเลื่อนผ่านหนึ่งพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอามาตามต่อตัวเลขสามตัวสามตัวเป็นตัวเลขอะไรของเก่าให้ไว้นะคะหกเก้าหกของเก่าสามตัวหกเก้าหกเข้าไปที่เก้าหกเม็ดเดียวเท่านั้นอ่ามาตามของใหม่นะคะ ของใหม่เป็นตัวเลขอะไรเอ่ยหนึ่งพฤศจิกาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขประมูลสามตัวให้ไว้ หางเดียวชุดเดียว ชอบไหมคะเจ็ดสองหนึ่งชอบไหมคะเจ็ดสองหนึ่งชอบก็ติดไว้ไม่ชอบเลื่อนผ่านเท่านั้นทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุดแอดก็เอามาฝากทุกๆชุดท่านใดอยากเข้ากลุ่มพลังบุญทักทายเข้ามานะคะเพราะว่าตัวเลขส่วนใหญ่แอดลงให้ในกลุ่มนะคะเพราะว่าลงทางช่องบางทีอาจจะโดนปิดกั้นได้เพราะว่าช่วงนี้กฎระเบียบค่อนข้างเยอะนะคะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเเข้ามาทักทายได้ทางกลุ่มนะคะแอดก็จะลงให้ทุกชุดเลยอ่ะมาตามต่อเลขอาจารย์โย มาตามต่อตัวเลขของอาจารย์โยอาจารย์เจี๊ยบสายด่วนก่อนเที่ยงสายด่วนก่อนเที่ยงอาจารย์โยโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยเม็ดเดียวเลขสอง เม็ดเดียวคือเลขสองนะคะ หลักร้อยคือเลขสองกับเลขเจ็ด หลักร้อยคือเลขสองกับเลขเจ็ด จับคู่ให้เจ็ดสองสองและเจ็ดสองสาม เจ็ดสองสองและเจ็ดสองสาม สองตัว สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม และสองสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม และสองสอง เอามาดูกันต่อตัวเลขของอาจารย์โยนะคะ สายด่วนก่อนเที่ยงเข้ามาแล้วก็มีคำเตือนคลิปวิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ เสี่ยงเสมอเมื่อลงทุน พิจารณาทุกตัวเลขมีแนวทางดีกว่าเดา ชอบก็ติดไว้ไม่ชอบก็ผ่านแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะคะ ไปสนับสนุนลอตเตอรี่ไทยนะคะ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้าย หนึ่ง พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เม็ดเดียวเท่านั้นคือ สองแปดเก้า สองแปดเก้า เอ่อ หรือว่า สองแปดแปด สองแปดเก้า กับ สองแปดแปด แล้วก็ เจ็ดแปดเก้า หรือ เจ็ดเก้าเก้า กันไปนะคะ สองตัว แปดแปด และ เก้าเก้า เอาแคปหน้าจอได้เลย ชอบก็ติดไว้ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะมาตามต่อตัวเลขสายด่วน เก้าเก้าเก้า รัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดี หนึ่ง พฤศจิกาปี หกแปด เม็ดเดียวเลขสองนะคะ เลขสองชอบไหมคะ เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสองศูนย์ และ เจ็ดสองหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง และ สองสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง และ สองสอง นะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวเลขซองเศรษฐี ซองเศรษฐีในคลิปนี้เลยนะคะ อ้าว มาดูเลขความฝันของอาจารย์เจี๊ยบเอง อาจารย์เจี๊ยบให้ตัวเลขอะไรคะ อย่าลืมติดตามเลขซองเศรษฐีไว้นะคะ อาจารย์เจี๊ยบให้ไว้ เป็นเลขฝันนะคะ ตัวเลขฝัน ฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกรางวัลที่หนึ่ง วันเสาร์ที่แล้วนะคะ ใกล้สว่างวันเสาร์ช่วง เอ่อ ใกล้สว่างฝัน ถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อคืนมาย้ำให้อีกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆ ขอให้ถูกจริงๆนะคะ ขอเปิดโชคเปิดดวงรับโชครับทรัพย์ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆ รางวัลที่หนึ่งได้ยิ่งดีนะคะ อ้าว จำนวนสองคู่ด้วยเน้น หนึ่งศูนย์แปด เน้นๆเลยคือ หนึ่งศูนย์แปด ที่ฝัน แล้วก็กันไว้ด้วยนะคะ หนึ่งศูนย์เก้า กัน หนึ่งศูนย์เก้า สองตัวก็ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เลขกันแอดตัดออกมาให้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า และ แปดเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า และ แปดเก้า ถ้าจะไปกันอีกทีก็จะเป็น หนึ่งหนึ่ง และ ศูนย์ศูนย์ เท่านั้น ถ้าจะกันอีกทั้งหมดเลย หนึ่งหนึ่ง และ ศูนย์ศูนย์ เท่านั้นเอง เป็น เป็นเลขฝัน เป็นตัวเลขทำนายฝันหรืออย่างไรไม่ใช่ทำนาย แต่ว่าฝันเป็นตัวแบบนี้เลย แล้วก็เป็นลางๆไม่ชัดเจนนะคะ ชอบก็ติดไว้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ชอบก็ติดไว้ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเท่านั้นเอง มาดูตัวเลขซองเศรษฐี ซองเศรษฐีของเก่านะคะ วันที่ สิบหก ตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด่วนที่สุด ซองเศรษฐีให้ไว้เลขหก หก จับคู่เก้าหกเม็ดเดียว จับคู่เก้าหกแค่เม็ดเดียวเท่านั้น มาตามของใหม่ ของใหม่หนึ่งพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของใหม่เลขซองเศรษฐีตืดๆของใหม่นะคะหนึ่งพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขสอง เลขสองเม็ดเดียวเท่านั้นคือ หกสอง หกสอง ชอบไหมคะเลขสองนะคะ ชอบก็ติดไว้ได้เลย ไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านนะคะ ทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางย่อมมีเข้ามีหลุด หกสอง อย่าลืมกันเก้าสองกับหัวไว้ด้วยนะคะ อ้าว ยังไงก็กราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูล ทุกตัวเลขทุกแนวทางกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามและรับชม ท่านใดอยากเข้ากลุ่มพลังบุญทักทายเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ นะคะ เพราะว่ารีบดูก่อนจะโดนลบนะคะ แอดก็ไม่ทราบเหมือนกัน ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปัง ตลอดปีและตลอดไป ตอนนี้ตามได้ที่ถุงทองพารวยและอาจารย์โยชาแนลและดอลลาร์พารวยนะคะ คลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านสี่โมงครึ่งขอให้ทุกท่านมีเฮไปพร้อมๆกัน ขอให้โชคดีมีชัยถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ